โอ้โหเดือนละ ตอนล่องเรือครั้งแรกคือแบบทั้งพายุทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
โอ้ยตอนนั่งแพมาไอ้ขอนไม้ต่อกันหนูหนักกว่านี้เลย นึกว่าจะจมลงไป
นี่ ไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
นี่ไงกำลังนั่งเรือ
ไม่ถึงไหน ล่าบอสสองอยู่
ไปไม่ถึงไหนพอไปก็ไปเจองูก็ถอย ไปเจอ serpent ก็ถอย
พญานาค
สุขสันต์ทางนี้ทางนี้ขวาขวาขวา
พญานาคพญานาค
ขวาเหรอไปทางซ้ายไม่เจอเหรอ
นี่ตรงมานี่ ก้อนหินมันมีเกาะมันมีเกาะอยู่ตรงนั้น
ทำไมมันครึ้มอีกแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ย
ท้องฟ้ามันครึ้ม
เซิร์ฟคนเยอะไหมอะ
โอ้ยอุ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 ้ย
มันมีโขดหินน่ะว่าแล้ว
โขดหิน โขดหิน
มันมีเกาะอยู่ตรงนี้
พี่ <chuckles> คนหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนตอนนี้ห้าคน เฮ้ยโทรเห็นโทรปะน่ะ
เนี่ยเกาะโท
เห็นโทรปะน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาขวาไปเลยลูกเพ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้เห็นโทรว่าแต่จะอ้วกแล้วตอนนี้
พี่โด พี่โด พี่โดขี่เรือเหยียบโขดหินว่ะ เฮ้ย ปาดโขดหินไป ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้ย โอ้โหโอ้โห
<laughs> ดูไม่จืดบอกเลยสภาพดูไม่จืด
โอ้ยเวียนหัวพี่โดนไปอีกฝั่งหนึ่งมันอันนั้นกำลังจะเลี้ยวไปหาโทแล้ว
เออ ถูกต้องถูกต้องถูกเส้นทางละไปตรงไปตรงไปจักหน่อยหนึ่งโอ้โหดูคลื่น
โอเคไป นี่มันขึ้นหรือมันกระตุกหรือมันติดโขดหินกันแน่
โอ้โหคลื่นแม่ง
ขึ้นโอ้ ขึ้นอะไรวะเนี่ยสูงใช่ไหม
โอ้
โอ้โห
โอ้
<chuckles>
โอ้โห
เรือจะล่มปะเนี่ยมีคนไปอ้วกแล้วขนาดนี้เนี่ย
โอ้ คลื่นอะไรวะเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหัก90 องศาแล้วตรงเลย เอ้ย
คลื่นอะไรวะเนี่ยโอ้โหโตขึ้นไป
เดือดไม่เดือดต้องดู
ตรง
โตขึ้นไป
ต้องดูต้องดู
อย่าลงอย่าลงเธอล่าตกขาตายไปเลยนะ
นี่ ตรงไปเลยตรงไปเลย
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนโอ๊ยจับเสาไม่ได้จับเสาไม่อยู่
โอ้โหแม่ง เกม1 กิกกู
เนี่ย
ไอสัตว์เอ้ยแบทเทิลเรียวยังสู้ไม่ได้เลยเนี่ย
จะอ้วก
<chuckles> ไปเลยอย่างเร็วเลยพี่เดิน
โอ้ เรือแค่ใบแค่สองก็พอแล้วจะอ้วก เฮ้ยสงบแล้ว
นี่เราไม่ได้หมุนใช่ไหมเฮ้ยพี่โดดวนไปอีกนิดนึงนิดนึง
ก็เฮียแล้ว
ไปขวานิดนึงได้ไหม
ทำไมอ่ะ ไม่ไปไม่ไป
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่ใช่มัน
ซ้ายถูกต้องแล้วซ้ายถูกต้องแล้วไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆเลย
มันจะตรงไปหา serpent แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทางซ้าย
ไม่ใช่ ข้างหน้ามีโขดหิน
serpent อยู่ทางขวา
ขวา โอเคมีเกาะอยู่ข้างหน้า
serpent มันมีกี่ตัววะ
ไม่รู้เมื่อวานเป็นสีอะไร
โอ้ยจะอ้วกโอ้ย
เอาเดี๋ยวไปอะไรตรงนั้น
เออ เกมอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยพี่โดดขับรถเรือดีๆนะ
ต้องมาโดดลงน้ำทะเลฆ่าตัวตายเลย
โขดหินโคตรเยอะเลยอะ
ผิดทางผิดทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ซ้ายซ้าย
ทำไมเราไม่ตรงไปหาบอสเลย
เอามึงอยากเจอ serpent เหรอกูว่าลงไปบ้านบักจอยก่อนเถอะปลอดภัยที่สุดแล้ว
บ้านจอยอยู่ไหนติ๊กนะติ๊กหน่อย
เห็นบอกว่ามีกอบลินก็ไม่ได้
นี่
ติ๊กไหนติ๊กไหนบ้านตรงไหนโอ
ไอ้นี่นะ
โอ้
เค
เออไม่เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นี่ประมาณตรงเนี้ยบ้านบักจอย
ก็ใกล้
ใช่ดูพื้นทะเลด้วยนะ โอ้ยทำไมไม่จมยังไม่จม <laughs> ดูพื้นทะเลด้วยถ้าเห็นเงาเงามาเนี่ยบอกหน่อยจะได้เพน
ทำใจ
โอ้
โอ้รู้สึกว่า
โอ้ โอ้โอ้จมวิดน้ำออกหน่อยครับวิดน้ำออกหน่อย
คลื่นไส้จริงจัง
โอ้โอ้โหโอ้
โอ้
ลมต้านลมต้านโอ้ย
เวียนหัวแล้วอะ
โอ้โหคลื่นไส้จริงจัง
ทำไมเราต้องล่องเรือไกลขนาดนี้
พี่แอร์
ฮะ
วันที่ล่องแพบ่นอะไรสักคำไหม
<laughs>
ไม่ต้องพูดเราอะไม่ต้องพูด
ไม่บ่นหรอกเป็นคนมันไม่รู้ไงมันแบบว่าเออมันไม่มีอะไร ก็แค่ทะเล
แค่ทะเลปะวะ
ก็คิดว่าน่าจะเจออาจจะเจอฉลามก็ได้อะไรอย่างนี้ไง
เจอ serpent ไปดิ
มาเลยเจอเพน ดีมอ้วกไปแล้วหรือเปล่า
โอ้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 
โอ้ยจะหล่นไหมเนี่ย โอ้ยเรือจะคว่ำไหมเนี่ย
จุดไฟหน่อยครับพี่น้อง
AWAKEN มันไม่กินอะไรเลย
กินไปแล้ว
ทำไมแถบมัน
ตามจริง
ใน
น้อย
ถ้าไม่กินเลือดก็เหลือแค่15ไม่ลดอีกอะ
ที่สุด อีลูนที่อยากได้น่ะไม่ได้
ที่เรือมันไปตามกระแสน้ำ
ไปเปิดละเปิดไฟให้ละ
เจอแล้วเจอเกาะแล้วหรือเปล่า
เจอแต่น้ำเนี่ย สูงชิบหายเลย
ไปตรง
เฮ้ยลมเริ่มมาแล้ววะไป
ทำไมน้ำมันสูงอะไรขนาดนี้เนี่ย
ก่อนแล้วซ้ายหน่อยสุขสันต์ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายจากน้อยหนึ่ง เออ
โอ้ย
โอเคตรงไปเลย
ถึง สักที
เอาตรงนี้มันจะเป็นเกาะไม่ใช่เหรอไม่ขึ้นเหรอ
เออมันเป็นเกาะ แต่ตรงซ้ายน่ะท่าเรือบักจอย
โอเค ลมต้านแล้ว
มีคนมาเปิดโลกไว้แล้ว ดูคุณไฮเนเก้นดิเขานั่งแบบเหมือนหมดอะไรตายอยากมาก
ผมจะอ้วกอยู่แล้วนะพี่แอร์
อ้วกอะไร ของจริงขึ้นไส้กว่านี้อีก
<laughs>
โอ้ยพี่อย่าพูดอย่าพูดโอ้ย
จะอ้วกตามในกระบอก
เออหนูมีประสบการณ์
เยี่ยมบนท้องว่ะ
<laughs> อยู่เฉย
ทำไมเรือช้าขนาดนี้
ขนาดไปอยู่ในน้ำอะพี่
คนทุกอย่าง
เอาทำไมตก
แอร์อ้วกแตกเลยนะ
มีคนตกน้ำ
เอาไปไหนละ จอดจอดจอด ตายแน่น่ะนะ
จอดรอเขาหน่อย
ตายแน่น่ะนะ
จอดรอเขาหน่อยเขาจะจมน้ำ
ผม
มันนั่งยังไงอ่ะไม่จับเสากระโดงไว้อะ
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยมึงกล้าตกได้ไงวะ
เอ้ย
<laughs>
จับยังไงอ่ะ
กดตัวอีหันไปหาเสาแล้วกดตัวอี
ไปเลย
ไปตรงเลยตรงเลยตรงหัวมุม
โอ้ย อยู่ดี
ก้าวไปแล้ว
นั่นแหละ
แม่โกอยู่ดีก็มีคนลงจากเรือ จะตายกลาง ทะเลแล้ว
นั่นแหละตรงโขดหินนั่นแหละเห็นไหมเห็นกระต๊อบน้อยไหม
โอ้ย
เข้าจอดเลยเข้าจอดเลย
เลี้ยวพี่เลี้ยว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 ขวา
ไหนอะซ้ายหรือขวาขวาเหรอ
ขวาขวาขวาน่ะกระต๊อบน้อยอ่ะ
หัว
เออ
เลี้ยวขวาไปเลย
เนี่ยเรามาถึงแล้วอ่ะ เรามาถึงโดยที่ไม่เจอ serpent นะครับผม
เฮ้ย
ไม่เจอเลยจริงๆเส้นทางลูกผู้ชายครับขากลับตัวใครตัวมันเด้อ
บอกแล้ว เส้นทางนี้ปลอดภัย
รีบไปไหน
ใจร้อน
ใจร้อนนอนวัดนะพี่เอนะ
ขอลงก่อนเถอะ <chuckles> ไอ้มากองอะไรไปตรงนี้
สมบัติไงสมบัติพระสถาน
ที่เราตายไว้นี่เอง
ของพี่แอร์ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีให้หน่อยเร็วข้างหลังข้างหลังพี่
อุ๊ย
ไหนดูสิบ้านเขาทำไว้
ว่ามันจะไปสร้างบ้านที่ไหนก็ไม่รู้
น้ำขึ้นนะ
เขาทำบ้านไว้นอนคนเดียว
บ้านพักกลางอากาศ
เออผมขึ้นไส้จริงนะตอนนี้
เวียนหัวเลยโล ไปส่องก่อน
เอ อ มีที่นอนไหมที่ save ไหม save กัน
นอนก่อน
ขอ save กันเลย
ต้องสร้างเตียงต้องขยายเตียงหน่อย เตียงมีเตียงเดียวมันสร้างบ้านเล็กนิดเดียว
เดี๋ยว save ก่อนละ
เฮ้ยมีมอนมามีมอนมา
นี่นี่สร้างตรงไอเนี้ยสุสาน
เกือบเช้า โอ้เมื่อคืนยังฝันร้ายอยู่เลยเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ในน้ำ
เราจะไปไหนกัน
ไป
เฮ้ย
ตร
เฮ้ย
งดิ่งไปหา Elder เลยช่างหัวมันเถอะพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ดีเอโร่เนี่ย
มา มา ดิ่งมาตามมาตามลุยลุยลุยเรียบฝั่งไป
เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าสร้างบ้านกว่าอีก
ก็ได้แหละมันไม่สร้างไงกูบอกให้มันสร้างแล้วตอนกูมานะ
อะไรของพ่อว่าจอย
มาเร็วเอาใครนอนอยู่ที่นู่นอยู่ไหนยังไม่มาเลย
เดี๋ยวละ
มาเร็วมันมีมอนนะเยอะนะ
ทีมันมีโทรแหละมั้งนี่ถ้าจำไม่ผิด
ไหน
วิ่งเร็ววิ่งเร็วเดี๋ยวตายตรงนั้นนะ
ไปตรงไปตรงไป
ไม่มี serpent ใช่ไหมบนบก เอ้าทำไมมี
จอย
มาสร้างอะไรตรงนี้
วันบิ๊กบาเทอร์อีกแล้ว
คอปเปอร์
วันบิ๊กบาเทอร์
ผมเป็นกูนะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้เลยอย่าอาศัยยาวเลยไม่กลับเมืองเลย
วันบิ๊กบาเทอร์
อ่ะพี่ดีมวิ่งเร็ว
เขาเป็นผู้ชายที่น่าสงสาร
นี่ต้องฆ่าถ้าฆ่านี่เอา Ancient Seed เดี๋ยว
เอามันไหมล่ะ
ต้องฆ่า
มาสิ
แต่ว่าข้างหลังเราเนี่ยนะ อุ้ยข้างหลังเยอะเลย โอ้ไฮนิเกน
เสียงอะไรดุดดุดดุด
เสียงเครื่องไอโลเอง เฮ้ย โอ้ยมันดัง
ทำไมไม่ตีมอนทิ้งว่างงมากเลย วิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย
มันมีแต่ขวานน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวล่ะมีลูกธนูปะเนี่ย
ไม่มี
เอ้าไม่ครับแบบตัวอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งเล่นเฉย ใครมีลูกธนูแบ่งให้นะ
ไม่รู้
ผมมีเท่าไหร่วะมี70 อันนึง เอาเนี่ย ใครมีลูกธนูแบ่งไหม แบ่งเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
พร้อมยัง
เอา Ancient Seed มา
อยู่กับไอโล
2 อัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแล้วโยนให้ เอามาเก็บเอา
เดี๋ยวลากเก็บไปทำไมเนี่ย
เอ้า
ไฟเนาะ
ได้ยังลูกธนู เดี๋ยวหานี่กันดิหาทำเลก่อนดิ
คนละมุมเลย
หาทำเลยืนกันดิ
เอาเลยเอาเลย
เอาวะ
โอ้
ถอยมาพี่ดีมถอยมาเดี๋ยวตาย
เท ทำไมไม่สวยเหมือนกับไอ้นั่นเลยวะ โดดก่อนเลยมึง
เปิดเลย
โดนแล้วมึง
มีลูกธนูไหมน่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โห
มันตีไกลนะเดี๋ยว หลบหลังเสาเอาไว้
เฮ้ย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 พี่ถอยมาถอยมา
หางมันตีได้นะ <laughs> โดนไปแล้วเมื่อกี้
มีลากมีลาก
เอ้า กูโดนอะไร
ลากลากมันมีลาก
หางมันลากมัน
โอ้โห
หลบหลบหน่อย
โอ้โห
เอามันไปไหนแล้ววะ
ตีคนอื่นบ้างเวน
เป็นโซบเป็นโซบ
เป็นเซิร์ฟ
ว่าอยู่ทำไมเลือดลด อยู่ตั้งไกลทำไมกูเลือดลด กูสารหลบได้แล้ว
โอ้มันหลบ
หลบหลังเสาอะเอาเสาบัง
โอ้ยวิ่งชนเสา
หลบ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 
เสานี้ก็บางบาง
โอ้ยคนอื่นไม่ไปตีคนอื่นวะ จัดเลยถูกจัดเลยความถูกก็ถูกเตือนเลย
สู้มันสู้มัน
ใครมันตอนตายอยู่ตรงเนี้ยศพใครวะ แลก
ศพใคร
แลกนา
กูก็อยู่นี่ไง กูก็อยู่นี่ไง
ยิงโดนบ้างไหมวะเนี่ย
อะไรเข้าตัวกูบ้างเนี่ย
แต่โลก เนี่ย มันยึกยักยึกยักจังวะ
โอ้ยจะตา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 ยจะ
มันต้องเล็งไปที่ไหนสักที่ไหม โอ้ยอย่าไปโดนเรามันจะตีโล
โอ้
โอ้
หามันตีได้นี่
เฮ้ยไม่โดนเลย เฮ้ยไม่โดนได้ไง
ตีแรงยิ่งหายต้นไม้หักเลย
เจริญละ
ยิงปักหลังมัน เล็งหัวเหี้ยไม่โดน
ยิงเข้าไป
เล็งหัว
ยิงไม่โดน เข้าไปหลบ
ยิงโดนหน้าอกอย่างเดียวเลย ไฟก็ลุกอยู่ทำไมไม่ตายวะ
โอ้โหโดนทั้งลากทั้ง skill อย่าตีผม ตีผมเลย
ไปไหน
นะ ตีผมเลยนะ
อือหือ เป็นอะไร
อือฮึ
โดนรัวๆโดนรัวๆอย่ามายิงเรา
โอ้โหต้นไม้พัง ยิง
หลบ หลบเข้าไป ยิงแล้วหลบ
ลูกธนูหมดแล้ว
เอามันเดินมาหาไอ้โล่
จะหมดเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เออว่ะ อีกนิดเดียว
ไม่ได้ทำลูกธนูธรรมดามาด้วย
โอ้ก็ว่าทำไมมันไม่มีไฟขึ้น ไม่ใช่ธนูไฟ
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมันใกล้ใช้เราแล้ว
ตายแล้วใกล้ตายแล้วผมใกล้ตายแล้ว
ถอยไปข้างหลังก็ได้พี่ดิม ถอยไปหลังต้นไม้
เอ้าวับ โอ้ย
ทำไมมันทำอะไรเหรอ
เราเข้าไปฟันมันได้ไหม
มันตีแรงอะเลย
หลบคิดว่าหลบไอ้นั้นได้ปะล่ะ
มันแพ้ไฟ
หลบ skill มันได้ปะล่ะ
จุกมาสเตอร์
เฮียจูมาเตอร์
รอแป๊บ
หลบหางได้ปะจูมาเตอร์
นกทำไมมาบักอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันใกล้ละ
หายบักละ
คุณพ่อจูมาเตอร์หลบหางมันได้ปะ
หายหลบไม่ได้เลย
เอ๊ะจะทำให้ดูนี่ ว้า
แต่แล้วมันตายไป
เออ
เออ ตกอะไรมาจ๊ะ
ไหน
ระเบิดสิ
เหี้ย
สวอม E Elder Trophy
อะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะไม่เห็น
อันนี้
แบ่ง
มีเก็บแล้ว
มีอะไรเลย
กันถือ
อ่ะ
คืออะไรเหรอ
แบ่งกันถือ
เดี๋ยวดู
ตะวันที